ท่าหลายท่าแต่ได้มือก็ดี ไปคนละท่า
หนูไปด้วย
สลบ
สลบตาย
อันนี้ลาเต้
เอาเบอร์โทรไว้แน่
มันเหมือนเลข 6 เลย
ฮะ อะไร เอ้ย น้องจะตก น้องจะกัดเอา เดี๋ยวให้น้องกินข้าวอิ่มก่อน เต้หลังอานนะ เต้จะมีหลังอาน เต้มันหล่อ เหมือนเลข 6 เลยเหรอ เต้หลังอาน เอาลานั่งทากันเร็ว ปันปันนั่งทากันเหมือนกัน ปันปันก็หัวเท่ ลาเต้หลังอาน ปันหัวเท่ โอ้ กินข้าวเดียวเบิดเลยอีพ่อใหญ่
สงสัยไม่ได้กิน
นี่คือลาเต้นะ เต้จะหล่อ เต้หล่อครับ แม่หนูนาครับ ไม่ยอมกลับบ้านเลยครับ โอ้ ถ้าเลี้ยงดีๆ จะหล่อมากเลยนะ ลาเต้นี่
ผมจะลี่แม่หนูนาเลย
ขนนี่ ขนก็เหมือนนัก สีเหมือนนักกี้เนาะ แต่เขามีหลังอาน แค่นั้นเอง หมาไทยหลังอานนะคะ หน้าตาดีนะคะ รูปหล่อ
นั่งลั่นจำปาดง
สงสัยมัน
น้องปันปันนึกว่านมเปรี้ยวเหรอ เป้ไม่อิ่มแล้วลูก เป้กินเยอะ ลาเต้กินเยอะ กินน้ำ มันจะกัดเอานะลูก มันยังไม่คุ้น กลัวมันกัดเอา เอา ไม่อิ่ม มากินของน้องต่อ
ยำ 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 ยำ
โอ้ กินของน้องต่อ กินของก๋วยจั๊บกับเส้นใหญ่ เต้ไม่อิ่มครับ
ยำ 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 ยำ
มันจะกัดเอาลูก
ยำ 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 ยำ
ลาเต้ หล่อนะ ลาเต้นี่ ผมหล่อนะครับ แม่หนูนาครับ ไอ้เปรี้ยวมันหมั่นไส้ครับ ผมหล่อครับ หนุ่มเปรี้ยวมันหมั่นไส้ผมนะครับ โอ้ ตามกินจนเกลี้ยงเลย อ่ะ กินอีก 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 น้องอิ่มแล้ว กินอีก อ้าว
กินหมด
ลาเต้เขายังไม่ทำหมันนะคะ เขาก็จะผลิตลูก เขาก็จะไปมีอะไรกันกับสาวๆ แล้วก็ตั้งท้องได้เนาะ ส่วนน้องเปรี้ยวทำหมันแล้ว
เรียกไข่
นี่ เด็กๆ ที่ทุ่งนา ถ้าหน้าตาเหมือนลาเต้นี่ก็ลูกของลาเต้เลยนะคะ
เป็นลูกของลาเต้
หน้าตาหล่อๆ นี่แหละ ลูกของลาเต้ ลาเต้มันหล่อ อื้อหือ ลาเต้มันหล่อ อร่อย โอ้โห กินเกลี้ยงเลยลาเต้ กินน้ำเร็ว กินน้ำ บ้านไม่ยอมกลับ
หนูนะไม่อยู่ได้
บ้านไม่ยอมกลับ
อยู่กับพี่นิกนี่แหละ ไม่ยอมกลับบ้านเลย
ไม่ใช่พี่นิก
เพิ่นก็โทรมาหา
พี่นิกก็ไปไหนไม่รู้ เห็นแต่คอก อือหือ เดี๋ยวน้องกัดเอาลูก นี่เรายังไม่คุ้นน้อง ผมไม่กัดหรอกครับ แม่หนูนาครับ แล้วเป็นเพื่อนกับนมเปรี้ยวด้วยนะ ลาเต้นะลูกนะ ลาเต้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่นมเปรี้ยวก็ชอบเห่าเนาะ ลาเต้หมั่นไส้ลาเต้ เพราะว่าลาเต้หล่อกว่านิดนึงค่ะ ตรงที่สีผิว ลางอานประมาณนี้นะคะ ตึ้งหนึ่ง บ๊ายบาย หมั่นไส้นมเปรี้ยวเหรอ หรือนมเปรี้ยวหมั่นไส้วะ เขาอยู่ใกล้ๆ พี่นิกนะคะ นี่ก็คอกพี่นิก พี่นิกไปไหนวะ เห็นแต่คอก พี่นิกไปมุกดาหารกลับมาหรือยัง เต้รออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่กับน้องๆ เส้นใหญ่ก๋วยจั๊บครับ แล้วก็แม่ลายครับ ขอบคุณครับ แม่หนูนา ขอบคุณครับ เที่ยวข้าวมาให้ผมกินครับ เที่ยวข้าวมาให้ผมกินนะครับ แม่หนูนาครับ
มันอร่อย
มันอร่อย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมช่องยูทูบแม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ มากับน้องปันปันนะคะ เอาข้าวมาให้เส้นใหญ่ก๋วยจั๊บนะคะ น้องหมาสองตัวลายๆ เหมือนแม่ลายลูกลายเสือเนาะ
นมเปรี้ยวเหรอ
นมเปรี้ยวอยู่บ้าน นอนอยู่ใต้ถุนบ้านกับหนูดี ลาเต้นอนนี่ครับ
ผมอิ่ม
ผมอิ่ม ผมอิ่มแล้วครับ แม่หนูนาครับ กินน้ำก่อนนะครับ มันหล่อนะเนี่ย ลาเต้เนี่ยมันหล่อ หล่อ หล่อ นอนต่อ เร็ว
น้องสาวเพิ่นบ่อันนี้นะ
ไม่แม่น คนละทีละทาง คนละทิศ ให้มันจะขี้ดีซื่อ
ๆ ขาย
น้อย แต่อันนั้นน้อยปันน่ะ
ไปนอนเร็ว ไปนอนลาเต้ ไปนอนต่อเร็ว อยู่นี่เลยนะคะ อยู่ที่ร้านแม่คำใสนี่เลย ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ มาซื้อเสื้อผ้าร้านแม่คำใสเด้อจ้า